คุณนันเห็นบอกว่าเป็นไทรอยเป็นพิษเป็นขั้นไหนยังไงครับอาการเป็นยังไงบ้างครับก็เหนื่อยง่ายค่ะแล้วก็หายใจไม่อิ่มหายใจไม่อิ่มคือไม่ไม่เต็มปอดใช่ค่ะทราบตอนตอนปีไหนยังไงครับปีสาปี3-7มเจ็ด่ะประมาณเกือบ20ปีที่แล้ว ประมาณได้นะฮะอ่าประมาณนั้นเป็นนานมากแล้วมันก็ไม่หายอแล้วแล้วไปหาหมอไหมครับหากินยาจนไม่อยากกินกินยาอยู่ติดติดกันสองปีมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากเหนื่อยง่ายแล้วก็เหมือนให้เปร์ไม่ค่อยนอนนอนนอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยนอนไม่มันไม่อยากนอนต้องทํานู่นทํานี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนมันก็ไม่อิ่มเหมือนกับว่านอนหลับไม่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  หมายถึงว่าไม่ง้อยไม่ค่อยง่วงใช่อู้ดีจังเลยนะฮะไม่ดีอ่ะมันทําให้เราเหนื่อยคือเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยใช่ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนไงมันก็จะทําให้เราเหนื่อยครับอาจารย์ครับไทรอยเป็นพิษนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับค่ะก็อาจจะมีสองสามสาเหตุสาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยทํางานมากกว่าปกติก็คือหลั่งสาร ไทรอกซินชนิดที่3และที่4ออกมาเยอะกว่าปกตินะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการอักเสบก,การอักเสบมีการอาจจะติดเชื้อแล้วมีการอักเสบมันก็จะหลั่งสารมากกว่าปกติอ,อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเป็นซีสขึ้นมาต่อมไทรอยใหญ่ขึ้นมามันก็จะหลั่งสารเยอะกว่าปกติเป็นโรคพัตุกรรมไหมครับ บางทีก็มีส่วนนะคะสำหรับไทรอยเป็นพิษเนี่ยคือตอนนี้หลายๆโรคเราก็เพิ่งทราบว่าม,มันมีส่วนเหมือนกันเกี่ยวกับพันธุก,กรรมมาต่อเน,นื่องกันค่ะ,ะอาการก็จะเกิดขึ้นหลายอย่างแบบที่พูดมานะคะคือจะเหนื่อยง่ายอนอนไม่หลับคือฮอร์โมนไทรอกซินชนิดที่3ที่4เนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปอันนี้ก็จะทําให้นอนไม่หลับร่างกายเป็นแบบยังไงอะมันมันรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาคืออเลอร์ตลอดค่ะอ่าเหมือนคนไม่ง่วงแล้วก็ทานเก่งมากใช่ค่ะจุค่ะเพราะว่ามันอาหารที่ทานเข้าไปมันถูกเผาผลาญสร้างเป็นพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหิวแต่หิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วนค่ะแล้วมีมีผลด้านอื่นไหมฮะ เช่นไม่สบายง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะไม่เป็นนะไม่เป็นเลยเลยค่ะไม่เคยเป็นอะไรเรือ่องจากโรคเนี้ยค่ะจริงๆถ้าเป็นเยอะๆนะคะอันนี้อาจจะไปหาหมอทันแล้วก็ได้ยาที่คุมนะคะจริงๆไทรอยเป็นพิษนี่อาการที่เด่นชัดก็คือตาโปนน่ะคะคือจะ<ป>เห็น,นะะปีสามเจ็ดสามปดบวมนะคะบวมแบบค่ะ เหมือนเหมือนเป็นปลาทองอย่างนั้นมหาจังครับคนก็ออกมาใหญ่ต่ะวันนี้แล้วมีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าเออเธอเป็นอะไรตาเธอบวมบวมอ๋อแต่อาการที่เกิดขึ้นนะคะถ้าอาการยังไม่เยอะมันก็ไม่ได้บวมเยอะแต่ถ้าเยอะก็จะตาโปนโตนะคะมีใจสั่น มือสั่นอะไรแถวๆนี้นะคะเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยค่ะเหนื่อยง่ายค่ะหายใจเร็วหายใจเร็วถูกไหมฮะเพราะว่าหายใจได้ทีละนิดเพราะว่าเหมือนปอดหายใจได้ไม่เต็มปอดแล้วก็คือติดยาดมจะต้องแบบ มือนต้องมียาดมช่วยอ๋อก็เสียบุคลิกภาพเหมือนกันนะเสียเสียหลายอย่างค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เพราะว่ากินเก่งมากกินเก่งแบบเห็นใครเห็นผอมๆมาว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงพอเห็นกินหนดเดียวก็หายกันหมดเพราะว่าเรากินเก่งคือกินทานเก่งนี่ไม่เป็นไรแต่ทานแล้วมันมันเหมือนกับมันมันเฉยๆมันไม่ได้ว่ามันอิ่มนะมันก็ทานได้เรื่อยๆค่ะคือทานจุไปได้เรื่อยๆอ่าอ่าฮะอ่ะแล้วสุดท้ายใครเป็นคนแนะนําแล้วก็บอกว่าบิมเนี่ยสามารถช่วยได้ บีมนี่เพื่อนๆนะคะที่ที่เข้ามาในเอเชียนไลน์เนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างครับเขาบอกว่าไม่มีตัวสุขภาพแล้วแล้วได้เริ่มทดลองทานยังไงรกรัน <c oughs> เริ่มทดลองหนึ่งกระปุกแรกก็ทานนานมากเพราะว่ากลัวจะเหมือนแบบยี่ห้ออื่นไงทานนานมากเพราะว่าปกตินี่นะจะต้องทานเช้าสองเม็ดอ่าฮะเย็น2เม็ดอ่าฮะ ก็สองเม็ดแล้วก็หายไปหลายๆวันแล้วก็มาเริ่มใหม่อ๋อสองเม็ดแล้วก็หายไป<า>แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ใช่มันก็ไม่ดีขึ้นสิฮะมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ให้กําลังใจบอกลองสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็ทําตามเพื่อนบอกก็หนึ่งกระปุกแรกก็รู้สึกว่าอดีขึ้นนะอืมก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นาห,าหายใจอิ่มอ<า>่าฮะแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยมีการไปตรวจ ตรวจกับคุณหมอต่อไหมตรวจค่ะก็ยังมีอยู่กระปุกแรกค่ะยังมีอยูุ่กแรกไปทาไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไทรอยด์เลยยังมีอยู่แต่ไม่เยอะมากคุณหมอบอกไม่เยอะมากอ่าแต่พอทานไปกระปุกแรกแล้วเป็นยังไงก็ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทานมาเรื่อยๆค่ามันลดลงไหมค่าลงเริ่มมาเห็นผลตอนเมื่อไหร่เริ่มเห็นผลตอนเดือนเมษาว่าเราหลังจากทานไปแล้วเท่าไหร่อมประมาณสองกระปุกประมาณสองกระปุกค่ะ ผลที่ได้คืออะไรครับก็คือไม่เหนื่อยอ่ะสดชื่นขึ้นค่ะสดชื่นขึ้นเยอะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้นเต็มปอดอแล้วอาการขึ้นบันไดได้แบบไม่เป็นไม่เป็นค่ะอันนี้แสดงว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของตัวเองไว้ต่อจะดูในการขึ้นบันไดสะพานร้อยเซนทันอ๋อสังเกตจากการเดินขึ้นมสูงมากขึ้นไม่เคยได้สถีทีขึ้นแล้วต้องหยุดเพราะว่าหอบ จอน<อ><ผ>ขึ้นขึ้นรวดเดียวไม่ได้เลยไ,ได้ค่ะไม่ได้พอเจอชันพักต้องพักก่อนพักสามสี่ขั้นพักแล้วแต่หลังจากทานไปสองกระปุกค่ะสามารถเดินรวดเดียวได้ค่ะไม่เป็นไรออก็รู้ว่ามันเออมันคงดีขึ้นแล้วก็ลองพอมาเมื่อเดือนเดือนประมาณเดือนตุลาไปปฏิบัติธรรมที่เมืองการของแม่บงกฎ ขึ้นได้ถึงยอดเลยกับลูกสาวก็ว่ามันๆๆมันก็แฝงซึ่งไม่เคยเดินไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าถ้ามีการไปถือสินหรืออะไรที่ว่าสูงๆนั้นก็บอกว่านั้นก็ขอากราบข้างล่างเพราะนั้นไม่มีความสามารถจะขึ้นได้ก <c oughs> ็คือ<ล>ไม่ได้ขึ้นเป็นการไม่ค่ะไม่ได้คือบอกว่ามไม่ได้เลยเพราะว่าเหนื่อยแล้วนิทานมาเป็นเวลาไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่รู้สึกว่าดีอะค่ะเดือนละหนึ่งกระปุก แล้วยังต้องทานยาหมอไหมครไม่เคยเลยแล้วก็ไม่เคยไปหาหมออันนี้อันตรายเลยนะจ์ครับก็ไม่ได้เป็นอะไรอจะไปทําไมอ่ะแต่ที่จริงเี่ยที่จริงถ้าจะให้ดีต้องไปตรวจนะคะว่าว่าตรวจว่าระดยว่ามรอยฮ้อร์โมนเป็นยังไงอ๋อค่าค่าของเดือนที่แล้วปกติค่ะเพื่อาตรวจในร้เพราะว่าซื้อซื้อซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพเดือนที่แล้วอก็ตรวจ แต่มันไม่มีเขาไม่ได้ตรวจไทลอยให้ก็เราต้องซื้อพิเศษอีกหนึ่งตัวคือตัวไทลอยก็ตรวจปากฏรดปกติอาการหอบก็ไม่มีไม่เป็นไม่เป็นหายใจสั้นๆก็ไม่เป็นแล้วทานจุไหมก็ยังทานได้เก่งเหมือนเดิมก็ยังทานจุเหมือนเดิมผมผมอยากเรียนท่านผู้ชมนะครับครับที่ชมรายการนี้ออกทางเทียนเอนสองให้เข้าไปดูในในเว็บไซต์ของเราบิมร้อยดอทคอเนี่ยมี ผู้บริโภคของเรารายหนึ่งที่เป็นอาการไฮเปอร์ไทรอยนี่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วผอมผอมมากๆเลยครับหลังจากที่ใช้แคสเซเนียนี่นะฮะแล้วผมบอกให้ควบกับน้ำมังคุดเนี่ยนะ,ะเขาก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา10กิโลนะฮะ<อ>หลังจากได้สามสี่เดือนครับก็เดี๋ยวนี้ดูหล่อมากแต่ก่อนน,น,นั้นก็คือดูผอมแห้งแรงน้อยเลยแล้วก็บอกทรมานมากแรงเรี่ยวแรงไม่มีแต่ตอนนี้สุขภาพดีมาก ครับก็จากการที่เขาใช้เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดแล้วก็น้ำมังคุดควบถ้าหากไม่แน่ใจรหรือว่าอยากจะประหยัดอาทรีนอซเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดลองดูอย่างนั้ก่อนไม่ต้องทานน้ำมังคุดใช่ไหมคะไม่ต้องน้ำมังคุดเพราะว่าตอนนี้หนูก็ทานได้แล้วครับก็ลองเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นอาทรีนอซอ่สีชมพูนะครับก็จะช่วยแต่ตอนนี้เ็าหายแล้วอ๋อถ้าอย่างนี้หายแล้ว ทานไหมคะทานานเพื่อความสวยความงามเพื่อมีชีวิตอย sure> uh> ู่ร้อยปีโอ้ถ้าทานเพื่อความสวยเนี่ยง่ายๆเลยกาซิเนียฮะก็เช้า1เม็ดเย็น1เม็ดก็ได้ครับพอแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับ